กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม อืม อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด จี ที เอ San นะ ก่อนอื่นเราต้องมี จี พี ยู Z นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแน่นอนฮะ แล้วก็มี MEGA ฮะ MEGA นะก่อนอื่นต้องเข้าไป จี พี ยู Z ก่อน อืม เพื่อดูว่าของเราคืออะไรฮะ เครื่องของเรา ของผมก็จะเป็น Mali ฮะ เดี๋ยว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 แป๊บฮะ ของผมจะเป็น Mali ฮะ ตรงไหนวะ นี่ไง เออ หาตั้งนาน นี่เห็นเปล่าคำว่า Mali เห็นเปล่า Mali สี่ลบสี่ร้อย เอ็ม พี อืม ของคุณจะเป็น Adreno หรือ Power VR ก็แล้วแต่ ผมจะทิ้งลิงก์ให้ทั้งหมดเลย วิธีโหลดก็เข้าไปในลิงก์ฮะ เมื่อเข้าลิงก์ก็จะเข้ามาประมาณนี้ฮะ จะเข้ามาหน้านี้เลย เนี่ย ผมถึงให้โหลด MEGA มาไง เพราะมันจะโหลดใน MEGA ไง ก็ดูกันเลยเนี่ยฮะ ก็เมื่อมาหน้านี้ก็กดตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บไปหนึ่งที เนี่ยฮะกำลังโดดเห็นไหมรอโดดแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะมันขึ้นมาอย่างนี้ก็กดตรงนี้ฮะเห็นไหมบันทึกในอุปกรณ์แต่ผมโหลดแล้วผมจะไม่โหลดนะ เมื่อเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกก็กดเลือกไป แต่ผมโหลดแล้วเนี่ย เห็นปะเลือกกดเข้ามาบันทึกในอุปกรณ์แล้วมันก็จะเขียนให้เลือกฮะ แต่ผมโหลดแล้วตัวนี้ไง ผมโหลดแล้วผมจะไปแตกไฟล์ให้ดูเลยฮะ วิธีแตกไฟล์ก็ง่ายๆฮะ เข้าไปใน อี เอส File Explorer ฮะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมแหละ ก็รอแป๊บนึงโอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้ฮะ ก็กดไปที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคุณจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ แต่ของผม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็กดเข้าไป จากนั้นก็กดมาที่ MEGA ฮะ ไม่ใช่ดาวน์โหลดนะ เพราะเราโหลดใน MEGA ใช่ปะ ก็กด MEGA อืม จากนั้นก็คลิกเข้ามาอีกหนึ่งที MEGA ดาวน์โหลดเห็นปะ เนี่ย ก็จะได้ไฟล์นี้มากับ APK ตัวนี้มา เนี่ย โอเค จากนั้นก็กด Data ค้างไว้ฮะ แล้วก็กดมาที่เพิ่มเติม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดมาเพิ่มเติมตรงนี้เลย ปึ๊บก็มาที่คำว่าแตกไฟล์เห็นปะสีเทาๆกระพริบกระพริบ อืม ก็กดเข้ามาแล้วก็กดตกลงไปเลยฮะ ผมจะตัดไปตอนมันแตกไฟล์เสร็จนะฮะ โอเคครับหลังจาก แตกไฟล์เสร็จก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาเห็นปะ เพื่อไม่ให้การสับสนนะก็ลบทิ้งเลยตัวเนี้ย Data เนี่ย ลบไปเลย จากนั้นก็ติดตั้ง APK ปึ๊บปึ๊บติดตั้ง โอเคจะตัดไปตอนติดตั้งเสร็จฮะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็อย่าลืม กดเสร็จสิ้นก่อนนะเพราะเรายังไม่ ได้วาง Data เลยอืมก็กดเสร็จสิ้นนั่นแหละ เดี๋ยวเสร็จสิ้น อืมจากนั้นก็กดมาที่อืม Data จี ที เอ ฮะ เห็นปะ เนี่ย อืม กดเข้าไปหนึ่งทีก็จะได้สองตัวนี้มาฮะ ก็เอาตัวสีฟ้าๆเนี่ยไปฮะคอมดอทราสตาร์เกมเนี่ยไป ส่วนตัวนี้แฟ้มเหลืองๆเนี่ยไม่ต้องเอาไปฮะก็กดตัดไปเลย แล้วก็กดเลื่อนมาแวบก็กดมาที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กดมาที่ Android ฮะเห็นปะ Android เนี่ยเนี่ย Android ปึ๊บ Android เข้ามาที่ Data ฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง Data กดเข้ามาปึ๊บก็วางได้เลยฮะ กดวางได้เลย นี่ฮะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นฮะอืมก็ดอนวางเสร็จเห็นปะ ก็กดออกเกมไปเลยก็เข้าเด่นได้เลยฮะ เนี่ยอย่าลืมนะ adreno ก็โหลด adreno Power VR ก็โหลด Power VR แต่ของผม Mali ก็โหลด Mali มา ก็กดมาที่ตรงนี้เนี่ย ไฟล์สีเทาเนี่ย ปึ๊บมา นี่เล่นได้จริงด้วยเห็นปะ ก็วิธีตั้งค่าภาพสวยเนาะมีเงาลดเงาอะไร
แกนมาสเตอร์
เงา ซี พี ยู อะไรประมาณนี้
ก็แกนมาสเตอร์น่ะเนาะ
เงาตัวละครที่เขาให้มาน่ะ ก็กดมาที่ตั้งค่าก็กดมาที่ทีวีเห็นปะไม่ต้องลงมอดอะไรภาพทรงภาพสวยอะไรฮะก็สวยได้เนี่ย เอาจำร้อยเลยก็กดมานี้เนี่ยตรงเนี้ยแหละอืมก็กด ตัวนี้ก็เปิดประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะ
นี่แกนมาสเตอร์
มันจะเป็นหน้านี้ก็กดมาทีเดียวก็พออืม ตัวนี้ก็กดมาให้มันเหมือนกันไง เอ็ก เอ เอ็ม เนี่ยอะไรวะอืมช่างเถอะก็กด off ไปนะ ก็กดเสร็จ ก็เสร็จสิ้นเท่านี้แหละอืมก็เข้าเด่นให้ดูเลยภาพสวยแน่นอน นี่คือข้ามสูตรฮะ ดูถ้ากดตัวนี้ก็จะเด่นเริ่มใหม่ถ้ากดตัวนี้ ก็จะข้ามสูตรฮะแล้วก็มากดที่อะไรวะอืมช่างเถอะอ่านไม่ออก เนี่ย กดมาหนึ่งทีปึ๊บ สูตรก็จะมีครบนะฮะ มันจะมีสูตรให้ครบเลย
ไปเก็บอยู่ซะ
โอเคฮะ เห็นไหมก็เล่นได้นะ ก็กดออกประตูไป บ้านเราโคตรสวย โอ้มานึกว่าจะแลกซะแล้ว
ฉันก็ได้แกนมาสเตอร์โอ้ยเห็นไหมหัวมันก็เป็นแบบนี้น่ะเนาะ
เห็นไหมภาพก็สวยเห็นปะ ก็เลื่อนมาฮะวิธีใส่สูตรนะ เนี่ยก็คือมอดรถอะ เห็นปะ ก็จะได้เนาะ ก็เลื่อน จากข้างหัวอันมาอะอืมหันมอดทั่วๆไป
แกนมาสเตอร์แล้วก็อีพิกอีพิกได้ครับตำนานตำนานแล้วก็เทพ
เนี่ยเห็นปะเงา เงารถเห็นปะ ดูนะ เห็นปะ โคตรสวยฮะ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้ฮะ เล่นได้แน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อน บ๊ายบาย